ສຽງຂຽດຮ້ອງພີ່ນ້ອງ ອອບໆ ແອບໆ ແອບໆ. ຄິດຮອດບ້ານແຮງພີ່ນ້ອງ ມາໄດ້ຍິນສຽງກົບສຽງຂຽດຮ້ອງຈັ່ງຊີ້ເນາະ. <laughs> ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຕົ້ນຕານພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນຕານກິນໝາກເນາະ ຕົ້ນຕານກິນໝາກບ້ານເຮົານັ້ນ ນັ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ແຖວທົ່ງນານີ້ເພິ່ນຊິເຮັດນາດຳເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ຫວ່ານ ແຕ່ທາງພຸ້ນ ທົ່ງທາງພຸ້ນເພິ່ນຊິຫວ່ານ ເພາະວ່າເຫັນເຂົ້າຂຽວຂຶ້ນແລ້ວເນາະ ແນມໄປໄກໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອູ້ຍ ຝົນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຽງຝົນ. ປົກກະຕິແລ້ວຖ້າແມ່ນວ່າຝົນຕົກລົງດົນເຕີບກໍຜັກຂະແຍງນ້ອຍຊິເກີດຂຶ້ນໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ສຽງຝົນເນາະພີ່ນ້ອງ ຍ່າງຂຶ້ນໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນອັນນີ້ກໍຊິເປັນບັນຍາກາດທາງຫຼັງ. ໂດຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະ FC ທີ່ເຄົາລົບ ແລ້ວກະຮັກແພງທຸກໆທ່ານເນາະ. ມື້ນີ້ມາພົບພໍ້ກັບສະไภ้อุบลສາວລາວອີກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າສະไภ้อุบลຄົນໂກ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ສຸລິໂຍພາດທາ ໂກກະໂກເທນາ ເງິນໃຊ້ກໍບໍ່ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ຄາລົມຄົມຄາຍ ມື້ນີ້ມາພໍ້ພີ່ນ້ອງເຮົາຍາມແລງໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາມາຊົມບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາກ່ອນທີ່ວ່າຊິໄຖນາຫຸດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ຍິນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ສຽງກົບສຽງຂຽດຮ້ອງເນາະ?
แซวๆ เพราะว่านี่ก็คือการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ฝนได้ตกลงมาแล้วเนาะ เพราะว่ามื้อก่อนเนี่ยที่แม่น้องเมย์ลงคลิปไปก็ได้จ่มเนาะ จ่มว่าโอ้ฝนนี่คือครึ้มๆเนาะ คือบ่ตกนะ บรรยากาศคือสีครึ้มๆ เบิดมื้อมืด เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ มื้อก่อนเนาะ ก็ได้ตกลงมาแล้วคือมื้อวานนี่เนาะ ก็เมื่อวานนี่เป็นวันที่ 6 เนาะพี่น้องเนาะ ได้ตกลงมาแล้ว เพราะว่าที่แม่ลง น้องเมย์ลงคลิปมื้อก่อนสิเป็นวันที่ 5 เนาะ ก็สิจ่มว่ามันสิตกประมาณวันที่ 5 ถึงที่ 9 เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มืดมาทุกสารทิศแล้วเนาะ ข้างหลังก็มืดเนาะพี่น้องเนาะ มืดไปเบิดเลย เสียงเขียด แล้วก็พามาชมบ้านใหม่ป้านำเนาะ ที่ว่าถ่ายให้เบิ่งว่าหั้นเนาะพี่น้อง เป็นบ้านใหม่เพิ่นกำลังยกโครงมุงหลังคาเนาะ เตรียมต่อเติมไปเรื่อยเนาะ ทีละนิดละหน่อย ป้าคือพี่สาวของบ่าวคนลาวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศแถวรอบๆนี่ก่อนเนาะพี่น้อง พาชมบรรยากาศเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ย เสียงเขียดฮ้องพี่น้อง คิดพ้อบรรยากาศคราวสมัยที่ว่าแม่น้องเมย์อยู่บ้านเนาะ ดำนาน่ะนะพี่น้อง ดำนาแล้วแหละ เฮางมกบตามต้นกล้า ตามต้นเขา แม่นต้นกล้าเนาะพี่น้องเนาะ ตามต้นเขาที่ว่าเหง้าเขาหั้นนะพี่น้อง งมกบน้อย เวลากบน้อยโดดเนาะ ยามแลงๆก็สิได้ยินเสียงเขียดฮ้องสิ บรรยากาศ โอ้ คิดฮอดหลายเนาะพี่น้องเนาะ คราวตะกี้เนาะ นอนนาพี่น้อง นอนนา นำพ่อนำแม่ บางมื้อก็นอนบ้าน บางมื้อก็นอนนา แต่ว่าช่วงค่ำๆยามแลงๆนี่ คือสิได้ลงไปอาบน้ำอยู่ทุ่งนาเนาะ กำลังสิมืดๆ ซุมลาวนี่ก็ลงไปอาบน้ำเนาะ สิเป็นน้ำสางที่เพิ่นขุดไว้ให้อาบ แล้วก็น้ำสางที่เพิ่นขุดไว้ให้ใช้เนาะพี่น้องเนาะ ทางพุ้นเนาะ มืดมาแล้ว มื้อนี้ยามแลงๆก็เลยมาเล่นนำป้าเนาะ มาเล่นนำเอื้อยเนาะ ตั้งแต่เพิ่นมาปลูกเถียงน้อยข้างเฮือนใหม่ เพราะว่าเป็นหยังจั่งปลูก เพราะว่าเพิ่นอยากออกมาอยู่ดินเพิ่นเอง แล้วก็เฮือนเพิ่นเองเนาะ พอได้ต่อเติมเฮือน พอได้เฮ็ดเฮือน เฮ็ดเวียกเจ้าของนำไปทีละนิดละหน่อยเนาะพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้มาได้ถือโอกาสมาชมบรรยากาศที่ทุ่งไร่ทุ่งนาหม่องเพิ่นอยู่นำ เพราะว่าแถวนี้เพิ่นก็สิได้ดำเนาะ ปีนี้เนาะ โอ้ย ภาพบรรยากาศงามแฮงบ่พี่น้อง คิดฮอดบ่ ถ้าผู้ใดเคยสัมผัสไอดินกลิ่นทุ่งเฮานี่ก็สิมีความคิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะ เสียงนกทั้งพู้นพี่น้อง นก สิมีนกตัวน้อยๆบินเป็นฝูงอยู่เป็น 40-50 ตัว ยามแลงๆเพิ่นสิมาบินมาเดินๆ แม่น้องเมย์ย่างมาถ่ายนำบ่ทันแตกบึ้นโลดพี่น้องเอ้ย หลายคัก เสียงนกเอี้ยง อันนี้ก็สิเป็นต้นหมากตาลพี่น้อง อุ้ย มืดฝนมาแล้วพี่น้อง มืดฝนมาแล้วเนาะ พูด นกน้อย ฝนตกลงมาก็ โอ้ กบเขียดก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้องแซวแซวเลย เพราะว่าบรรยากาศนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาก็สิเป็นแบบเนาะ เวลาฟ้าฝนมาก็สิมีกบมีเขียดฮ้องจั่งซี้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อก่อนนี่ มื้อวาน มื้อคืนนี่เนาะ บ่แม่นมื้อก่อนเนาะ บ่าวเพิ่นลาไปเยี่ยงกบประมาณ 20-30 โตนี่ล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย แตกแซวๆ อยู่พุ้นเนาะพี่น้อง นก แต่บ่สามารถเข้าไปใกล้ได้ เสียงเขียดฮ้องพี่น้อง อ๊อบอ๊อบแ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 อบ คิดฮอดบ้านแฮงพี่น้อง มาได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องจั่งซี้เนาะ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นต้นตาลพี่น้อง ต้นตาลกินหมากเนาะ ต้นตาลกินหมากบ้านเฮานั่น นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ แถวทุ่งนานี่เพิ่นสิเฮ็ดนาดำเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่หว่าน แต่ทางพู้น ทุ่งทางพู้นเพิ่นสิหว่าน เพราะว่าเห็นข้าวเขียวขึ้นแล้วเนาะ แนมไปไกลๆ เนาะพี่น้องเนาะ อู้ย ฝนมาแล้วพี่น้อง เสียงฝน ปกติแหละถ้าแม่นว่าฝนตกลงโดนเติบก็ผักขะแยงน้อยสิเกิดขึ้นได้นี่พี่น้อง เสียงฝนเนาะพี่น้อง ย่างขึ้นไปก่อนพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศทางลุ่มเนาะพี่น้อง พี่น้องเนาะ เป็นสีแดงๆ เนาะพี่น้องเนาะ แนมเห็นแล้วแสบตาเลยเนาะ โดยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมค่ะ คลิปของสะใภ้อุบลสาวลาวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะใภ้อุบลนี่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้แม่น้องเมย์สู้ต่อไปเนาะ ถึงจั่งใดก็สู้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือความที่ว่าความมักความฮักเนาะ ในจิตใจที่ว่าอยากเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ นำตามธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ ก็สิ บางเทื่อก็สิ ผู้อยู่ไกลอยู่ในเมืองในนาก็อาจสิอยากเบิ่งเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮา เพราะว่า นี่ก็ถึงฤดูทำนา ใกล้ถึงฤดูทำนาแล้วก็ฮอดแล้วก็แม่น เพราะว่าเพิ่นได้ตกกล้าแล้วเนาะพี่น้อง ตกกล้าตกมุ้งแล้วเรียบร้อยเห็นบ่ อาจจะเป็นหนองสระบ่อพี่น้องที่เพิ่นขุดเนาะ ถ้าเสียงบ่ชัดเจนก็ขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ไม่พี่น้อง แต่บ่ฮู้สิได้ผลส่ำใดเนาะอุ้ยมืดมืดพี่น้องอุ้ยฝนมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนพี่น้อง ขึ้นไปข้างเทิงก่อนเนาะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว โดยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะสิขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนมาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะไภ้อุบลเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ติมีอย่างติชมก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อยังฮักยังแพงคือเก่า โดยสบายดีเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า